ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Agent The North นะครับวันนี้ผมมีบ้าน หรูนะครับอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านเดียวนะครับเป็นบ้านเดียวตรงหน้า ท่านผู้ชมเลยนะครับผม หลังนี้เลยนะครับเป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับบ้านเลขที่ 482/7 นะครับตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ หลังนี้ก็จะอยู่ หลังโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายนะครับแล้วก็ใกล้ บ้านดำอาจารย์ถวันด้วยนะครับพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับบ้านหลังนี้นะครับน้ำบ่ท่วมนะครับ สร้างมาบ่ถึงปีเตียนะครับผม นี่เปิดมาก็เป็น บริเวณหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านก็เป็น ประตูอันลอยนะครับแล้วก็มีประตูรีโมทนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับบ้านก็สูงนะครับมิดชิดนะครับ ด้านหน้าบ้านก็มีโรงจอดรถนะครับแล้วก็ พื้นคอนกรีตสแตมป์นะครับด้านหน้านี่ก็ เปิดทำไว้หมดแล้วนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับพื้นที่ทั้งหมดนี่65 ตารางวานะครับ65 ตารางวาปลูกบ้านนี่เกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับ เปิดใส่หมดแล้วนะครับเหล็กดัดมุงลวดเหล็กดัดนี่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่เป็นแถมทั้งหมดเลยนะครับเตาตีหันนี่แถมทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านหน้าบ้านครับด้านหน้านี่ก็จะมี ถังเก็บน้ำปั๊มน้ำนะครับน้ำที่ใช้ก็จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ก็จะมีต้นไม้อยู่นะครับต้นไม้นี่เป็นไม้ล้อมนะครับเป็นเอามาปลูกนะครับเพื่อบังแดดนะครับ ลบแดดห้องนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของในบ้าน ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลยนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโถงบ้านนะครับโถงบ้านนี่ บ้านนี่มี หนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับสองห้องน้ำนะครับแล้วก็บวกครัวไทยเห็นนะครับครัวไทยอยู่ด้านหลังพุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นโถงบ้านนะครับด้านในนี่นะครับ พร้อมบิ้วอินนะครับเป็นบิ้วอินทั้งหมดเลยนะครับเตาตีเห็นนี่ก็คือแหมหมดนะครับแหมหมดเลยนะครับทีวงทีวีแล้วก็ของตกแต่งบ้านนี่แหมหมดเลยผ้ามุงผ้าม่านพร้อมอยู่นะครับ ครับมีเตาแก๊สมีเตาอบนะครับ นะครับ มีโอมบิวอินเป็นทำทั้งหมดแล้วนะครับ มีหนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ บวกครัวไทยนะครับอันนี้ก็จะครัวฝรั่งนะครับครัวฝรั่งเอาไว้ อุ่นอาหารนะครับ ปูหน้าฮอบด้วย หินแกรนิตนะครับหินแกรนิตนะครับ สวยหรูนะครับหรูหราเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมี เซเว่นนะครับเซเว่นนางแลก็เพียง
พี่ไม่ได้ไปไหนเลยกะ
1 กิโลเมตรแล้วก็
วันนี้
โลตัสเฟสมาร์ทนะครับเพียง 1 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายก็เพียง 1 กิโลเมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็สนามบินแม่ฟ้าหลวงก็เพียง 4 กิโลเมตรนะ สนามขออภัยด้วยนะครับ สนามบินแม่ฟ้าหลวงเพียง 8 กิโลเมตรแล้วก็ม.ราชภัฏเชียงรายเพียง 4 กิโลเมตรต่ออันนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ที่วงพีวีนี่แหมหมดนะเลยนะครับ เหมาะขนาดเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับขนกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับเพราะว่าบ่มีอย่างที่จะต้อง ทำละครับใช้ชีวิตอยู่ได้เลยนะครับเปิ่นแถมตกแต่งทั้งหมดละครับ ในราคาอยู่ที่เปิ่นตั้งราคาทั้งหมดนี่อยู่ที่ 3,500,000 บาทถ้วนนะครับ 3,500,000 บาทถ้วน ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้เห็นนะครับต่อรองกันได้เห็น นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของโถงบ้านนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำรวมนะครับ บริเวณนี้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ปัจจัยเกรดเอทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดบ้านเลยนะครับ เดิมทีนี่เปิ้นจะไม่ได้แปลงไว้ขายนะครับแปลงไว้อยู่นะครับ ไปไปมาๆเปิ้นจะขายนะครับจะขาย ก็ มีความจำเป็นบางอย่างนะครับ ก็เลยจะขายไปหาบ้านบ่ถึงปีเดียวนะครับบ้านบ่ถึงปีเดียวนะครับ วัสดุติดใจเกรด A นะครับมาดูในส่วนของห้องนอนกันก่อนนะครับห้องนอนนี่ก็ตกแต่งโดย built-in นะครับ built-in ทั้งหมดเลยนะครับ มีผ้ามุ้งผ้าม่านเครื่องปรับอากาศ1เครื่องนะครับแล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับด้านหน้าด้านในห้องนอนนะครับและด้านห้องน้ำด้านนอกนะครับ นี่ก็จะเป็น built-in นะครับ เปิดประตูปั๊บไฟก็จะออกนะครับ ไฟก็จะออกปั๊บเลยนะครับ นะครับ ดูเสื้อผ้าเป็นบิวหมดเลยนะครับค่า built-in นี่ก็เสี่ยงประมาณหลักประมาณ 300,000 บาทนะครับที่เป็นทำมาใหม่นี่นะครับ ในบ้านก็โทนสีขาวนะครับอบอุ่นนะครับ เข้ากับผ้ามุ้งผ้าม่านนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณในห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนใหญ่เลยนะครับห้องนอนใหญ่เลยนะครับกว้างขวางนะครับ กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เหมาะสำหรับที่ท่านผู้ชมที่บ่อยากได้บ้าน หลังใหญ่นะครับเล็กกระทัดรัดเนาะ นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ นี่มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำในห้องนอนนะครับ ห้องน้ำก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ โทนสีขาวนะครับสมัยจะโทนสีขาวนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แก๊บอย่างนี้เข้าถึงหมดนะครับเซเว่นก็ใกล้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างน้ำบ่ท่วมนะครับ นี่มาด้านหลังนะครับก็จะเป็นโซนครัวไทยนะครับครัวที่ ใช้งานได้จริงนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะติดหนองน้ำนะครับหนองน้ำบ่กว้างนะครับบ่กว้างครับมีวิวทิวทัศน์อยู่นะครับ บริเวณนี้ลมจะซอดนะครับบรรยากาศจะดีนะครับด้านหลังบ้านติดน้ำนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับน้ำบ่ท่วมครับบริเวณนี้น้ำบ่ท่วมเลยนะครับด้านหลังนี่ก็จะมี ตู้เย็นเห็มเครื่องนะครับสรุปว่ามีตู้เย็น2เครื่องนะครับเต้าที่หันนี่ก็จะแหมทั้งหมดเลยนะครับในคลิปนี้ที่แหมนี่ครับมุ้งลวดนี่เป็นมุ้งจีบนะครับ นะครับเหล็กดัดนี่ก็จะเป็นอันร้อยนะครับ นี่ก็จะออกบริเวณด้านข้างนะครับมีประตูปิดน้ำจันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใด สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ ตักมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ